คำถาม ทำไมถึงจะต้องมีรางสไลด์เพื่อดึงรถขึ้น เพราะว่ารถ Bigbike มีน้ำหนักเยอะนะครับ มูลค่า ไม่ใช่หลักหมื่นนะครับ หลักแสนถึงหลักล้านนะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ safety มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีคำถามมาว่าทำไมถึงมีรางนี้ขึ้นมา นั่นคือคำตอบครับ บางคนอาจจะถามว่า เข็นขึ้นแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเราไปมัดข้างบนก็นั่นนะครับ ยิ่งเร็วยิ่งอันตรายครับ ทำแบบมืออาชีพจริงๆต้องทำแบบนี้ครับ รถขน Bigbike คันนี้สามารถขนรถมอเตอร์ไซค์ได้แค่คันเดียวเท่านั้นนะครับ